สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนหมัดมวยทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแพรวก้านคอคลับค่ะ มาดูที่เด็ดในวันนี้นะคะ วันนี้แพรวขอนำเสนอการวิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขัน ของศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสที่ 19 ธันวาคมปี 2567 นะคะ ณ เวทีมวยราชดำเนิน เริ่มชกตั้งแต่เวลา 18.30 นาฬิกาถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง True4U กดหมายเลข 24 และ F Prime TV นะคะ โดยมีคู่ชกทั้งหมด 2 คู่ทีเด็ดของรายการทั้ง 2 ช่วงที่น้องแพรวจะนำทีเด็ดมาฝากในวันนี้นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีคู่ไหนขึ้นชกกับใครกันบ้างค่ะ คู่ที่1นะคะศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวเจอกันกับฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทยยิม ส่วนคู่ที่2นะคะเฉียบขาดปอพงสว่างเจอกันกับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองค่ะเราเริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยนะคะ คู่แรกเนี่ยชกกันพิกัด 109 ต่อ 110 ปอนด์ศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวชกไฟล่าสุด 28 วันอายุ 20 ปี ส่วนสูง 163 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดลพบุรีชกมาแล้ว 45 ครั้งนะคะ รายนี้ก็เป็นมวยซ้ายมวยฝีมือฝึกซ้อมที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวบางพลีนะคะ น้ำหนักไปปล่อยเนี่ย 54 กิโลกรัมบวกลบ 4 กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดของเขา 110 ถึง 110 ปอนด์ พิกัดวันนี้ 109 ปล่อยชั่งไป 109.6 ลดไปลบ 0.6 เหลือ 109 นะคะ รายนี้ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องคล่องเลยนะคะ เตะซ้ายต่อยซ้ายแรง ฉายาหลานสจวิชิตเมือง 8 ริ้วนะคะ ฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนเมาคีเล็กเพชร40,000วันที่ 8 กันยายน ปี 2567 ที่กองทัพอากาศต่อ 110 ปอนด์ และไปชนะคะแนนหยกเพชรสิทธิพัฒนาวันที่ 20 ตุลาคม ปี 2567 ที่กองทัพอากาศต่อ 109 ปอนด์ และไปชนะคะแนนฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทยยิม วันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 67 ที่ราชดำเนินต่อ 110 ปอนด์ค่ะ มาที่คู่ชกของเขานะคะ ฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทยยิม ชกไฟล่าสุด 28 วันอายุ 16 ปี ส่วนสูง 165 เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ชกมาแล้ว 60 ครั้ง รายนี้ก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องฝึกซ้อมที่ปานิวัฒน์วงเวียนใหญ่นะคะ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย 55 กิโลกรัมบวกลบ 4 กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุด 106 ถึง 112 ปอนด์ พิกัดวันนี้ 110 ปล่อยชั่งไป 109.4 เหลือ 109.4 นะคะ รายนี้ก็เป็นมวยเข่าเตะต่อยแรงเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นดูบูดุดันพลิกไปมาอีกครั้งนะ ฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ย แพ้คะแนนเอกพิทักษ์กล้วยบางคอแหลมวันที่ 30 สิงหาคมปี 67 ที่รังสิตต่อ 104 ปอนด์ และไปแพ้นอกยก 3 เอกพิทักษ์กล้วยบางคอแหลม วันที่ 1 ตุลาคมปี 2567 ที่รังสิตต่อ 105 ปอนด์ และมาแพ้คะแนนศิลปไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะคะวันที่ 21 พฤศจิกายนปี 67 ที่ราชดำเนินต่อ 110 ปอนด์ค่ะทัศนะเนี่ยสำหรับคู่นี้น้องแพรวมองว่าเจ้าฉัตรเงินเล็กเนี่ยได้เปรียบช่วงชกนะคะ ได้ความสูงได้รอยกว่า ส่วนเจ้าศิลปไทยเนี่ยเสียเปรียบช่วงอยู่นิดนึงนะคะ น้ำหนักก็ใกล้เคียงกัน เนื้อตัวดูดีดูเป๊ะทั้งคู่ เชิงการชกและสไตล์ของทั้งคู่เนี่ยเจ้าศิลปไทยเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องคล่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะคะ เป็นมวยครบเครื่องได้เปรียบประสบการณ์ แต่จะเป็นรองลูกหนักลูกแรงฟอร์มสดและช่วงชกนั่นเอง ส่วนคู่ชกเจ้าฉัตรเงินเล็กเนี่ยเป็นมวยบู๊มวยดุดันนะคะ มวยเข่าเตะต่อยแรงเข่าในล็อกรัดตีเหนียวแน่นพลิกไปมารอลุ้นนับน็อกตลอดนะคะได้เปรียบช่วงชกฟอร์มสดความหนุ่มแต่จะเป็นรองหลักเหลี่ยมฝีมือการชกนั่นเองคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วนะคะคู่เอกในรายการช่วงแรกเนี่ยน้องแพรวออกชอบไปทางเจ้าศิลปไทยนะคะดูว่าเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงอาวุธครบเครื่องหลากหลายแถมฟอร์มชกล่าสุด3ผลงานก็ชนะรวดมาเลยนะคะฟันธงเลยค่ะว่าคู่นี้เนี่ยเจ้าศิลปไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวจะสามารถเอาชนะเจ้าฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทยยิมได้อย่างแน่นอนค่ะเรามาต่อที่คู่ที่2นะคะคู่เอกช่วงที่2เลยนะคะเฉียบขาดปอพงสว่างชกไฟล่าสุด1เดือน5วันอายุ28ปีส่วนสูง158เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดหนองบัวลำพูชกมาแล้ว100ครั้งนะคะรายนี้ก็เป็นมวยขวามวยบู๊ฝึกซ้อมที่เพชรนาคาจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย64กิโลกรัมบวกลบ6กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด129ถึง132ปอนด์พิกัดวันนี้ 126.5 ปล่อยชั่งไป 126.4 เหลือ 126.4 นั่นเองรายนี้ก็เป็นมวยขวามวยพันดุเลยนะคะเปิดเกมเดินท้าชนสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงบูดุดันเก่าเกมนะคะฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนโอเล่รักไกเดชาวันที่26กรกฎาคมปี67ที่รังสิตต่อ130ปอนด์และไปชนะคะแนนโอเล่รักไกเดชาอีกครั้งนะคะในวันที่19กันยายนปี67ที่ราชดำเนินต่อ130ปอนด์และมาชนะน็อกยก2เพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์วันที่14พฤศจิกายนปี67ที่ราชดำเนินต่อ127ปอนด์ค่ะมาที่คู่ชกของเขานะคะคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองชกไฟล่าสุด23วันอายุ18ปีส่วนสูง170เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดยโสธรชกมาแล้ว100ครั้งนะคะรายนี้ก็เป็นมวยขวามวยครบเครื่องนะคะฝึกซ้อมที่นุ้ยสี่มุมเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย63กิโลกรัมบวกลบ6กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุด126ถึง130ปอนด์พิกัดวันนี้นะคะ 126.5 ปล่อยชั่งไป129.3 ลดไปลบ 2.8 เหลือ 126.5 นะคะรายนี้ก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักถีบขวางหน้าฟันศอกสวนฉลาดเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วนะคะฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ยเสมอเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์วันที่15สิงหาคมปี67ที่ราชดำเนินต่อย126ปอนด์และมาชนะคะแนนแสนสนเอราวัณวันที่19กันยายนปี67ที่ราชดำเนินต่อย125ต่อ126ปอนด์และไปแพ้คะแนนมังกรเหล็กเปิ้ลนครวันที่26พฤศจิกายนปี67ที่รังสิตต่อ126ปอนด์ค่ะทัศนะเนี่ยสำหรับคู่นี้น้องแพรมองว่าเจ้าคิวทองเนี่ยได้เปรียบช่วงชกนะคะได้ความสูงได้รอยกว่าส่วนเจ้าเฉียบขาดเนี่ยจะเสียเปรียบช่วงน้ำหนักก็ใกล้เคียงกันเลยนะคะเนื้อตัวเนี่ยดูดีดูเป๊ะทั้งคู่เจ้าเฉียบขาดเนี่ยเป็นมวยขวานะคะเป็นมวยพันดุเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงบูดุดันเก่าเกมมีลูกหนักลูกแรงลูกบูลูกดุดันนั่นเองนะคะได้เปรียบประสบการณ์แต่จะเป็นรองช่วงชกฟอร์มสดความหนุ่มและหลักเหลี่ยมฝีมือการชกนั่นเองค่ะส่วนเจ้าคินทองเนี่ยเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักถีบขวางหน้าฟันศอกสวนฉลาดเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วนะคะได้เปรียบฟอร์มสดความหนุ่มช่วงชกนะคะแต่จะเป็นรองลูกหนักลูกแรงนั่นเองคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมวยขวามาเจอกันเลยนะคะเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วแพรวออกชอบไปทางเจ้าเฉียบขาดนะคะดูว่าเป็นมวยพันดุเปิดเกมเดินชนสัตว์แข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงบุดุดันนะคะเป็นมวยเก๋าเกมมีลูกหนักลูกแรงนะคะรายนี้และฟอร์มชกล่าสุดเนี่ยก็ชนะติดต่อกันมาเลยนะคะ ฟันธงไปเลยนะคะ คู่นี้เนี่ยเจ้าเฉียบขาดปอพงสว่าง จะสามารถเอาชนะเจ้าคิวทองนุ้ยสีมุมเมืองได้อย่างแน่นอนค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ 2 คู่ทีเด็ดที่น้องแพรวเนี่ยนำมาให้แฟนๆหมัดมวยในศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสที่ 19 ธันวาคม ปี 2567 นี้นะคะ ฝากแฟนๆหมัดมวยเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแพรวทำคลิปแบบนี้ให้แฟนๆหมัดมวยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ